ครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็สำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ ย้ำว่ามือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่ครับผม ที่เตรียมจะเลี้ยงหอยโข่งหอยปังครับ นี่ครับผม คือเฮาจะฟักไข่หอยครับ ฟักไข่หอยเฮาก็ เอาน้ำพรมไข่นะครับ เอาไข่เข้าไว้ในกล่องก็ได้ครับ กล่องกระดาษหรือกล่องโฟม หรือแล้วแต่เทคนิคของไผของมันครับผม แต่สำหรับผมก็เรียนรู้เพิ่มเติมมาเป็นระยะหนึ่งแล้วครับ มื้อนี้ก็สิเริ่มแล้วครับพี่น้องตอนนี้เริ่ม เริ่มฟักไข่หอยครับทั้งนี้จะเป็น ทั้งนี้จะเป็นไข่หอยอัน หอยโข่งครับทั้งนี้จะเป็นไข่หอยปัง หอยโข่งกับหอยปังครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งว่า นับจากมื้อนี้ไปสิจักมื้อครับจังสิฟักออกเป็นโตแล้วก็สิเอาอันเลี้ยงไว้ในกะละมังซะก่อนครับผมจึงสิเอาลงบ่อ อนุบาลนะครับ นี่ครับ ไข่หอยโข่งกับหอยปังครับ เอาไว้ในกล่องกระดาษครับบัดนี้เราก็จะปิดปิดฝาปิดฝากล่องเนาะครับเนาะพี่น้อง เราก็ในช่วงวิกฤตจังซี่ครับเศรษฐกิจจังซี่ก็ หันเหเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะถึงเวลาก็หันเหมา หาเฮ็ดรายได้เสริมครับอาชีพเสริมจังซี่ไหมครับอยู่นำบ้านนำเรือนเฮาสำหรับคนที่ พื้นที่จำกัดก็เลี้ยงในบ่อซีเมนต์หรือบ่อปูนก็ได้ครับเตรียมหรือซื้อผ้า ผ้ายางครับผ้ายางผ้าใบเลี้ยงปูปลาครับผมเอามา ลงกับพื้นก็ได้ครับ เฮาเฮ็ดพลิกแพลงเอาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สำหรับวันแรกนะครับวันแรกที่ผมจะนำไข่หอยเข้ามาฟักครับผม แล้วก็คอยติดตามกันตอนต่อไปว่า อันผมฟักแล้วจะเป็นจังไดครับเขาสิออกเขาสิออกเขาสิฟักบ่ครับหรือไข่เขาจะบ่นะครับแต่ว่าผมเอาเขามาเก็บไว้ในห้องครับ แล้วก็จะปิดฝาครับก็สิเอาน้ำมาพรมครับเสาแรงเสาแรงครับจนกว่าเขาจะฟักออกครับ นี่นะครับ ธรรมศาสตร์ของหอยไอ้ฟังนี่กำลังจะฟักกันนะครับพี่น้องนี่ดำๆนี่ครับ ธรรมศาสตร์ของหอยนะครับนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเราก็มาติดตามน้องกันนะพี่น้องเนาะย้ำว่ามือใหม่นะครับผม แต่ผมก็มีส่วนหนึ่งอยู่ในบ่อในอ่างได้แล้วครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมจะ กำลัง ได้ไข่มากครับได้ไข่มากก็จะเอามาเตรียมฟักครับ เป็นพันธุ์ที่มาจากภาคใต้นะครับพี่น้องหอยโข่งหอยปังครับอนุรักษ์ ด้วยคนนะครับขออนุรักษ์ด้วยคนครับผมแล้วก็สิเอามาขยายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคตวันข้างหน้าครับผมขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามครับผมเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตแล้วก็มาพูดคุยแนะนำในแนวทางการฟักไข่หรือเลี้ยงหอยขยายพันธุ์ต่อต่อไปนะครับให้พี่น้องฟังครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับติดตามตอนต่อไปครับผม